แกงจะหลายเนาปลูก เฮ็ดพอได้ส่งงานนะคะเพื่อนๆก็เอาไว้สมีจ้าขอบคุณค่ะ พอแล้วก็เอาไว้ก่อนนะคะทำอย่างอื่นไปอีกเดี๋ยวก็ จะได้หดพริกนะคะเนาะ พริกแล้วก็จังสิได้กลับเข้าบ้าน โอ้ถึงน้ำถึง ฝนซุ่มๆแล้วก็เอาออกง่าย มาจ้ามาเห็ดก็ <coughs> ดึงยอดแตงหรือว่าเชี่ยแตงที่มันตายเนาะค่ะเนาะ ออก ซอยย้ายท้องปอนเนาะค่ะ เห็ดผู้เดียวจังสิแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆบางหันกับฝนลิ้นไงปอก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 มาใส่เนาะค่ะเนาะก็ไปเขาห่มเพิ่งออกมา บางหันกับฝนลิ้นไงปอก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 มาใส่เนาะค่ะเนาะก็ไปเขาห่มเพิ่งออกมา บางหันกับฝนลิ้นไงปอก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 มาใส่เนาะค่ะเนาะก็ไปเขาห่มเพิ่งออกมา กะไกลสิแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะเหลืออยู่ซ้ำนี่ เอามาแล้วมื้อนี้มื้อหน้าก็ยังมีเนาะค่ะ บางหันกับฝนลิ้นไงปอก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 มาใส่เนาะค่ะเนาะก็ไปเขาห่มเพิ่งออกมา ให้กัน กำลังใจให้ ตัวเองนะคะเนาะเบื้องในพี่น้องตั้งขากล่องใส่ก็ว่ายังอยู่ <laughs> ยับหน้ายับหลังนะคะเนาะ ประมาณนี้ แต่ว่าเหตุกับว่าอะไร ก็ต้องลื้อออกค่ะ โอ้ถึงน้ำถึง ฝนซุ่มๆแล้วก็เอาออกง่าย พอแล้วก็เอาไว้ก่อนนะคะทำอย่างอื่นไปอีกเดี๋ยวก็ จะได้หดพริกนะคะเนาะ พริกแล้วก็จังสิได้กลับเข้าบ้านนี่สิ เป็นเพื่อนมาเฮ็ดซอยเนาะค่ะเนาะ ต้องฝันเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะคะ เป็นเพื่อนมาเฮ็ดซอยเนาะค่ะเนาะ ต้องปอนเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะคะ มานะคะ ถือฝนแล้วก็เหนียวนะคะเนาะเหนียว เดือดเดือดกรอบดี ดึงง่าย เฮ็ดอยู่ผู้เดียวอย่างเนาะ เฮ็ดพอได้ส่งงานนะคะ เฮ็ดพอได้ส่งงานนะคะดีให้กัน กำลังใจให้ ตัวเองนะคะเนาะเบิ่งในพี่น้องตั้งขากล่องใส่ก็ไม่ยังอยู่ <laughs> ยับหน้ายับหลังนะคะเนาะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวจังสีเนาะค่ะเนาะยับมายับมาค่ะเพื่อนๆ <laughs> เอ้ยเป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจ ใจเพื่อนๆวันนี้สิมาเลาะข้างแตงอีกเมื่อที่สองแล้วค่ะเนาะเดี๋ยวต้องฟันเลาะได้ เหลืออยู่ว่าหลายเนาะค่ะเนาะเหลืออยู่ สามแถวนะคะเนาะสามแถวแต่ว่า เป็นเพื่อนมาเฮ็ดซอยเนาะค่ะเนาะ ต้องปอนเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะคะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวจังซี่แหละเนาะค่ะเพื่อนๆ หญ้าก็หลายหลาย ว่าจะไม่เกี่ยวออก พอแล้วก็เอาไว้ก่อนนะคะทำอย่างอื่นไปอีกเดี๋ยวก็ สิได้หดพริกนะคะเนาะ หดพริกแล้วก็จังสิได้กลับเข้าบ้าน หญ้าก็หลายหลาย ว่าจะไม่เกี่ยวออก เป็นเพื่อนมาเฮ็ดซอยเนาะค่ะเนาะ ต้องปอนเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะคะ แกงก็หลายเนาะปลูก กะเพราะว่าบะย่าวนะคะเพราะว่า ห้องก่อนกะ เฮ็ดมาเมิดมือนะคะเหมือนเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะคะเนาะ เดี๋ยวอยู่บ่หลายนะคะ แกงกะหลายเนาะปลูก พอแล้วก็เอาไว้ก่อนนะคะ ทำอย่างอื่นไปอีก เดี๋ยวก็สิได้หดพริกนะคะเนาะ หดพริกแล้วก็จังสิได้กลับเข้าบ้านนะคะ ให้กัน กำลังใจให้ตัวเองนะคะเนาะ เบิ่งในพี่น้องตั้งขากล้องใส่ก็บ่อยากอยู่ <laughs> ยับหน้ายับหลังนะคะเนาะ ประมาณนี้ แต่ว่าเฮ็ดกับว่าอะไร ก็ต้องรื้อออกนะคะ บางหันกับฝนรินง่าย ปอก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 มาใส่เนาะค่ะเนาะ ก็ไปเข้าฮ่มเพิ่งออกมา ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ เหลืออยู่ส่ำนี้ เอามาแล้วมื้อนี้ มื้อหน้าก็ยังมีเนาะค่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าเฮ็ดกับว่าอะไร ก็ต้องรื้อออกนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าเฮ็ดกับว่าอะไร ก็ต้องรื้อออกนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าเฮ็ดกับว่าอะไร ก็ต้องรื้อออกนะคะ เป็นเพื่อนมาเฮ็ดซอยเนาะค่ะเนาะ น้องขวัญเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะคะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวจังซี่เนาะค่ะเนาะ ยับมา ยับมาค่ะเพื่อนๆ เอ้ย เป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจ กะใกล้สิแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะเหลืออยู่ซ้ำนี่ เอามาแล้วมื้อนี้มื้อหน้าก็ยังมีเนาะค่ะ มาเนาะค่ะ ถือฝนแล้วก็เหนียวเนาะค่ะเนาะเหนียว เดือดเดือดกรอบดี ดึงง่าย แต่ที่ผู้เดียวอย่างเนาะ แกงก็หลายเนาโอ้โห เฮ็ดอยู่ผู้เดียวจังสีเนาะค่ะเนาะยับมายับมาค่ะเพื่อนๆ <laughs> เอ้ยเป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจ